อัตราการสูบที่
เป็นที่ร่ำลือนะครับในการประชุม CTAC ว่าส่วนใหญ่เนี่ย
ชด ถ้าพูดแบบสั้นเนี่ยนิยามของเมืองนอกคือการ save yield คือคุณสูบน้ำแล้วเนี่ยต้องไม่สูงกว่าน้ำที่เติมเข้ามา
อาหารการกินจะสมบูรณ์เพราะว่าเขา จะมีหน่วย sponsor ประชุมด้วย ครับ ครับผม
นะฮะถ้าพูดง่ายๆนะ
ก็เรียกว่าก็ความครบถ้วนนี้ก็มากลมเกลียวกัน
ก็เพราะฉะนั้นถ้ายึดศัพท์ save yield เนี่ย
ครับแล้วก็วัตถุประสงค์อาจจะตรงกันตรงที่ว่า
ลบไป 60ถ้ายังมีน้ำเติมเข้ามา 2 ล้านคุณก็สูบได้2 ล้านใช่ไหม
จะสร้างโลกให้
ถูกนะ
จะปรับโลกให้ดีขึ้นครับผมเพื่อจะได้อยู่กันไปนานๆ
ตามคณิตศาสตร์ถูก แต่ปัญหาตามมาก็คือว่าไม่ถ้าคุณลงไปลบ60เนี่ย
อาจารย์ครับจำนวนคนแล้วก็ความหลากหลายของประเทศที่มา
น้ำทะเลคุณเนี่ยอยู่ที่ศูนย์นะ งั้นน้ำทะเลเนี่ยมันจะไหลเข้ามาที่ลบ 60ทันทีเพราะมันมี slope ของน้ำ
แม้ว่าจะเป็นภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเรา
ที่ไหลเข้ามาใช่ไหมคุณเข้าใจไหมน้ำข้างล่างนี่ลบ60 นะ
ก็เรียกว่าดึงดูดคนพอสมควรเหมือนกันฉะนั้น
น้ำทะเลอยู่ที่ศูนย์นะ
มีมาร่วมประชุมเนี่ยจากมากกว่า 22 ประเทศนะครับแล้วก็
แล้วก็อ่าวไทยเราเนี่ยลึกสุดที่ประมาณลบ
จำนวนคนก็ใกล้ๆกับ 500 คน
80 นะแถว อ่าวอู่ตะเภานะ
นะครับ ครับ
งั้นถ้าเรายิ่งลดลงไปเรื่อยน้ำเค็มนี่จะไหลเข้ามาชดแชร์แทนเพราะน้ำจะวิ่งจากที่สูงไปที่ต่ำนะฮะ
ก็ในที่บอกว่า session ย่อยที่มีตั้งแต่ตัว A ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย session ประมาณ 40 session
อันที่สองก็เรื่องแผ่นดินทรุดนี้ว่า
ในขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยจะมี
พอน้ำลงไปลบ60 เนี่ยน้ำจากข้างบนก็จะไหล
ห้องอยู่ 4 ห้อง
ตัว pressure นี่ก็ลดลงเพราะฉะนั้น
ให้เราเลือกห้องฟังเราจะไปฟังห้องไหนดี
ตัวแรงดันที่มีอยู่แล้วก็ช่วยกดมันก็เกิดดินทรุด
คู่ขนานกันไป ครับ
มันก็มีนิยามกันว่าประมาณลบ 60 เมตรน้ำ
ก็แล้วก็ ของไทยเราของจุฬาเราไป
งั้นเกณฑ์ที่เราเสนอคือว่าตอนหลังเนี่ยนิยามคำว่า
ร่วมกันที่กี่คน ที่ส่งไปมีผลงานไปทั้งหมด
save yield ก็เปลี่ยนแล้วเขาใช้ศัพท์ว่า sustainable yield แล้วนะ
3 ผลงานนะ ครับแล้วก็ไปเจอคนไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่น
ในเมืองนอกก็หมายความว่า
อีกบางส่วนแล้วก็มีคนไทยที่ไปจากสถาบันอื่นอีกบางส่วน
ต้องสูบน้ำแล้วไม่เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ต่อให้ในน้ำเข้ามานะ
แต่กำลังเรียนอยู่แล้วก็นำเสนอผลงาน
ก็ สูบไม่ได้ งั้นตอนพอเราเปลี่ยนนิยามไปแล้วเนี่ยตอนนี้เรากำหนดที่ลบ
นั้นลักษณะการประชุมก็ จะมีการประชุม
30นะหลายท่านก็คงรู้ว่าลบ20 กว่าเนี่ยเป็นชั้นทรายชั้นดินของเราเพราะฉะนั้น
เสนอผลงาน ของ งานวิชาการ
เราก็บอกว่าโอเคน้ำเนี่ยถ้าคลิปแค่ลบ 30ผลกระทบน้อย
นะครับหัวข้อใหญ่ ที่คิดว่ากำลังมองกันอยู่
แล้วก็รันใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ได้ตัวเลขมาว่า
คืออะไรครับ
เรา control การทรุดตัวมา 1เซน
ในประเด็นตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งคือเราจัดที่
แล้วก็น้ำนี่ลบ 30เนี่ย เราจะสูบน้ำได้ประมาณ
ญี่ปุ่นตรงใกล้ๆกับมินามาตะก็จะพูดถึง
ล้านกว่าล้านสอง
ผลในแง่ของโลหะหนักค่อนข้างเยอะ
ตัวเลขนี้ปัจจุบันนี้ ทาง
นะครับแต่ก็ประเด็นหลักก็จะมีประเด็นที่
ในปีที่เราศึกษาเพื่อขึ้นราคาเนี่ย
ตามมาคือ
ขณะที่เราสูบ2 ล้าน
ตอนที่พูดถึงสารเคมีที่
5เราบอกให้ควบคุมได้ล้านสองคือ 50%
เรียกว่าใกล้ตัวมากจนเรามองไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่คือเขาเรียกว่า
นะ ในปีหลัง 47เนี่ยทางเกษตรก็ไปศึกษาต่อก็
personal care product
เนื่องจากน้ำดีขึ้นการสูบก็ขึ้นเป็นล้านสามก็ตกประมาณนี้
คือ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
นะขณะที่เราสูบ2ล้าน5
แชมพู คู่กายเลยครับแชมพูสบู่
งั้นนี่คือมาตรการเดิมตรงไหนทรุดเราก็ประกาศเป็นเขตแล้วก็ควบคุมนะซึ่งอันเนี้ย
สารอะไรต่างๆเหล่านี้บางครั้งมันมีใส่ลงไปตัวนู้นตัวนี้ที่เรา
ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยโตเนี่ย work แต่ถ้าเศรษฐกิจโตนี่ไม่ work เพราะว่า
แล้วพอมัน ชะล้างไปแล้วไปอยู่ในแหล่งน้ำ บำบัดไม่ได้บำบัดทั้งหมดจะทำยังไง
ผู้ประกอบการก็จะหนีไปในโซนซึ่งไม่อยู่นอกเขต
ผลิตภัณฑ์ product ผลิตภัณฑ์
แล้วก็ไปสูบใหม่
ที่เราใช้บางอย่างอย่างเช่น
นะฮะ มันก็จะเหมือนกับ
ผู้หญิงใช้ยาคุมกำเนิด
จะเรียกว่า
ยาคุมกำเนิด
แก้ปัญหาตามไปเรื่อยๆนะ
มันออกไปทางปัสสาวะ ระบบบำบัดน้ำเสียของเราบำบัดไม่ได้
ตอนหลังเนี่ยเราก็มีประกาศเขตคุมไปหมดเลยแต่นี่ประกาศเขต 7 แต่ว่ามีมาตรการควบคุมที่
แล้วในน้ำตอนนี้มันมีฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิง เต็มไปหมด มันมีผลกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร
แตกต่างกันแทนคือหลักการคือต้องควบคุมก่อน
นะครับ
แล้วในแต่ละเขตเนี่ย
ฉะนั้นเรื่องของ personal care product ตอนนี้จะเป็นประเด็นที่กำลังสนใจกันมากนะครับแล้วก็น่าเป็นห่วงเพราะว่า
อาจจะมีการอะลุ่มอล่วยกันได้เป็นเรื่องๆดีกว่า แต่ถ้าเราไม่นั้นเลยเนี่ยออกมาเราประกาศเขตนี้เดี๋ยวเขาก็จะไปซื้อที่นอกเขตแล้วก็ทำหมู่บ้านเลย
ไปนั่งฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าระบบบำบัดน้ำเสียของเราน่าจะยังไม่สามารถบำบัดพวกนี้ได้
เดี๋ยวเราก็ต้องไปขยายเขตอีก นะและจริงๆแต่ละการขยายเขตแต่ละเขตนี่ต้องขึ้นถึงรัฐมนตรี
นะครับ ก็แบบที่ เกิดเป็นนิยายวิทยาศาสตร์
นะซึ่งใช้เวลานานมาก นะ
นะครับก็อาจจะมีสัตว์ต่างพันธุ์อะไรอันนั้นก็เป็นนิยายวิทยาศาสตร์คล้ายๆกับว่าทางวงการภาพยนตร์เขาก็จินตนาการไว้ก่อนแต่ก็มี
ในการขยายเขต ในแง่นี้ประเด็นก็คือ และถ้ากลับมาบทสรุปบทเรียนแล้วก็คือว่า
จีนอยู่บ้างในแง่ที่
การ ใช้น้ำถ้าเราว่าไอ้สูบการใช้น้ำเนี่ย
ยังไม่ถึงขนาดเป็นสัตว์ป่าใช่ไหมแต่ว่าสัตว์แปลกๆอย่างที่
กับโหลดของอาคารเนี่ยมันไปด้วยกัน
ประเทศสหรัฐ
มันถ้าคุณมีชุมชนขึ้นมายังไงคุณต้องสร้างอาคาร
สหราชอาณาจักรนะครับที่เราเปิดที่อังกฤษเองเนี่ย
พอสร้างอาคารคุณต้องมีประปา
ก่อนหน้านั้น ก็เจอ
ถ้าประปาไม่มีคุณต้องสูบน้ำบาดาลเพื่อมีชีวิตรอด งั้นในแง่นี้คุณต้อง control การใช้น้ำแล้วก็ land use ที่ดีพอสมควรซึ่งนี้ก็ไปโยงกับน้ำท่วมด้วยนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องการควบคุมนี่สำคัญแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยหมดว่าระบบการควบคุมการใช้ดินเนี่ยใช้ไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ นะอันนี้ก็ทำให้ปัญหาเราเนี่ยต้องมาแก้ปัญหาที่หลังตลอดเวลาตอนนี้นะเราสร้างตึกสร้างอะไรไปแล้วปุ๊บก็น้ำท่วมน้ำท่วมก็เราไปติดปั๊มเสร็จใช้น้ำบาดาลไม่ได้ใช้ประปาไม่ไปไม่ถึงก็ได้ใช้น้ำเพราะฉะนั้นเห็นว่าระยะยาวเนี่ยการควบคุมการใช้ดินเนี่ยจะเริ่มกลายเป็นประเด็นระยะยาวมาก เสร็จแล้วก็เรื่องประปาก็มีปัญหาที่ว่าเรามีเงินขยายปีละ 5% เขาก็ตั้งงบไปอย่างนั้นอ่ะแล้วต้องขยายทั่วประเทศด้วยขณะที่การกระจุกตัวของเราเกิดขึ้นเมืองเป็นจุดๆในปัจจุบันเราก็เสนอมาตรการก็ออกพันธบัตรประปา นะเพิ่งผ่านไปได้ประมาณ 5-6 ปีที่แล้วที่ผ่านมานี่ต้องรอกระทรวงการคลังออกพันธบัตรโอ้ยตายเลยพันธบัตรก็รัฐบาลก็ไปออกด้านอื่นดีกว่าไฟฟ้าดีกว่าตอนนี้ก็เริ่มมีระบบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นระบบนี้เนี่ยค่าประปาในแต่ละโซนควรจะต่างกันได้ งั้นถ้าคุณอยากจะรอเงินรัฐบาลเนี่ยอีก20 ปี แต่ถ้าคุณอยากได้เร็วสุพัทยาเนี่ยผู้ประกอบการบ่นมากว่าน้ำก็ไม่พอเพราะฉะนั้นโอเคผมออกกู้ตอนนั้นก็ออกกู้ไป 3,000 ล้าน ให้ดอกเบี้ยคนที่เขาให้มากู้ประมาณ 5% เขาก็โอเคแล้วใช่ไหมผมก็ขอขึ้นราคาแทนที่จะ15 บาทเนี่ยเขตเนี่ยขอเป็นสัก20 บาทได้ไหม ซึ่งโรงแรมก็โอเคนะดีกว่าขนน้ำนะ งั้นแนวโน้มเรื่องการบริหารน้ำจากนี้ไปเนี่ยหมายความว่าถ้าเราต้องการ dynamic เนี่ยเราต้องปรับตัวว่าโอเคตรงนี้ถูกตรงนี้แพงขึ้นกับต้นทุนของมันแล้วคุณก็จะได้บริการที่ดีแต่ถ้าบอกว่า one price one country เนี่ยตายหมดนะฮะ จะตายหมดเลยคือไอ้คนที่ไม่มีไม่ก็ไม่มีตลอดคนที่มีไม่ก็จะไม่มีตลอด เนี่ยแล้วก็ใครที่เส้นยาวก็จะไม่อยู่ตรงนั้น อันนี้ก็เป็นหลักการนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พยายามให้เกิดระบบของการต้นทุนน้ำดิบแล้วก็ service area expansion แล้วก็เรื่องราคาแล้วก็พันธบัตรมาเสริม เรื่อง ground water control นี่ก็อย่างที่ว่าเราก็ยัง control อยู่ 1.25 ล้านอยู่นะในกรุงเทพตอนนี้ซึ่งปัจจุบันนี้เริ่มลงมาที่ 1.1 ล้านกว่าละก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็กำลังฟื้นตัว ซึ่งปัจจุบันก็เลยออกมาตรการแต่ที่ตอนนี้มันเมื่อก่อนเป็น8 บาท8.50 บาทกับ8.50 17 บาทตอนนี้เป็น8.50 บาทกับ4.50 บาท ก็คือลดค่าอนุรักษ์เนี่ยไปครึ่งราคาเนื่องจากเขาเป็นเด็กที่ดี ก็คือเขายอมลดไม่การใช้เขาเปลี่ยนท่อจากน้ำบาดาลนี่เป็นท่อประปา นะฮะ ก็ทำให้ระดับน้ำตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็ถือว่าในโลกต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ย ใช้มีมาตรการและได้ผลนะฮะ หลายคนเริ่มมาเรียนเราในเรื่องนี้ว่าทำไงถึงปรับราคาเพราะหลายที่เสนออย่างที่อินโดนีเซียเสนอ ราคาแต่เก็บเงินไม่ได้ฮะ ใช่บัตรคุณประกาศก็ประกาศไปเถอะอย่างเวียดนามนี่ก็มีปัญหาโฮจิมินห์ตอนนี้ก็แผ่นดินทรุดละ นะก็ประกาศเขตเนี่ยแต่ก็เก็บเงินไม่ได้ นะอันนี้ก็เขาก็มาถามเราว่าทำไมเราเก็บได้ นะฮะ เรื่องแล้วก็เรื่อง flood นะเห็นว่า flood กับเรื่องของตัวแผ่นดินทรุดนี้ไปด้วยกัน ที่เหลือเรื่องการถมดินนะฮะเดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกแล้วการถมดินเนี่ยกำหนดความสูงอะไรต่างๆถ้าถมมากก็มีการเร่งรัดในการทรุดตัวนี่ก็ โดยรวมๆนี่ก็ถือว่าการแก้ปัญหาแผ่นดินทรุดเนี่ยจะต้องมีมาตรการหลายๆมาตรการไปพร้อมกัน นะในเชิงวิชาการนี่ก็กำหนด ศึกษากำหนดเขตได้ทางปฏิบัติก็มีมาตรการในเชิงราคาแล้วก็ควบคุมพื้นที่นะก็ได้ผลดีพอสมควรนะในปัจจุบันนี้ ตอนนี้เรากำลังมอนิเตอร์อยู่ว่าการที่เราลดราคาจาก8บาทเหลือ4บาท50เนี่ยจะมีผลให้กลับมาใช้น้ำบาดาลหรือเปล่านะอันนี้กำลังตามอยู่ ซึ่งผมเข้าใจว่ายากเพราะว่าพอคนเปลี่ยนแหล่งน้ำมาปุ๊บเนี่ยการจะไปเปลี่ยนอย่างหนึ่งเขาไม่ค่อยทำกัน นะแล้วก็การศึกษาเราพบว่าต้นทุนของน้ำในการผลิตเนี่ยมันตกประมาณ 0.1% เองเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยขอให้น้ำนิ่งแล้วมาตลอดอย่าให้ผมปวดหัวผมก็ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเขาไม่มายุ่งพวกนี้เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าน้ำขาดเมื่อไหร่เขาตายถึงแม้ราคาถูกเพราะว่า process ก็หยุดนะเพราะฉะนั้นในแง่ปัจจัยน้ำเนี่ยมันไม่ได้ปัจจัยราคาแต่ต้องการความมั่นคง แล้วก็นิ่งของมันเป็นหลักนะนี่ก็จากที่เราไป survey จะเป็นงั้นเพราะฉะนั้นการปรับราคานิดหน่อยเนี่ยขอให้เข้าใจแต่ว่าอย่างที่ว่าเราไปศึกษาที่ขอนแก่นเนี่ย คนรออยู่400รายรอประปานะแล้วประปาก็ไม่ขยายเพราะว่าน้ำดิบมันจำกัดถ้าผมขยายไปเนี่ยผมต้องเป็นเวลาละ นะน้ำมันไม่เข้ามาไม่พอเขาก็ใช้วิธีค่อยๆผ่อนตอนนี้ก็ต้องไปลงทุนในการเสริมสร้างปั๊มขึ้นมา ก็ รวมๆนะก็เห็นว่าเราก็ได้มีการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ recommend ต่อรัฐบาลก็ถือว่าเชิงวิชาการก็มีส่วน back up ในเชิงนโยบายแล้วก็ช่วยกันกำกับมีบวกบ้างลบบ้างอะไรบ้างนะก็ทำให้ระดับน้ำบาดาลในรอบจากนี้ไป 4-5 ปีผมก็จะว่าน่าจะดีขึ้น นะครับก็ขอบคุณครับ
ผมขอ เริ่มต้นด้วยการให้ดูภาพผลของการทรุดตัว นี่เป็น ที่เกิดขึ้นที่บางบ่อเมื่อประมาณสัก 5 ปีที่แล้ว แต่ที่บางบ่อเราทราบว่า ดิน แต่ชั้นดินเหนียวอ่อนเนี่ยมันลึกลงมาถึงประมาณ 20 เมตร แล้วก็แต่ water content เนี่ย จะสูงกว่า liquid limit อีกนะครับแต่เรียกว่ามันจะเป็นของเหลวเลย เวลาที่เอาแต่ดินออกมาจากกระบอกแต่เก็บตัวอย่างนะครับ มันจะยุบตัวลงมาเองได้
ร่วมดื่มด่ำไปกับรู้ลึกรู้ชัดกับหอประวัติจุฬา
ครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยฮะทรุดกันมากมายถึงขนาดนี้ แล้ว แต่ พอ ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ท่านเห็นก็คือว่าไอ้เจ้าอาคารเนี่ยมันตั้งอยู่บนเสาเข็ม มันก็ไม่ทรุดที่ทรุดเนี่ยคือดิน ผลก็คือว่าจะต้องปีนป่ายกัน แล้วก็แต่ตัวคานคอดินอะไรก็เห็นระเนระนาดกันอย่างนี้นะครับ แล้วต่อมาก็คือนี่ครับเสาเข็ม แต่ การทรุด ว่าดึงเสาเข็ม แต่ดินเนี่ยมันก็ดึงเสาเข็มลงไปได้แล้วก็เสาเข็มก็เห็นเป็นอย่างนี้นะครับมันทำท่า
รายการจุฬาปริทัศน์จัดหลากหลายองค์ความรู้เคียงคู่คุณ
จะขาด
อาทิตย์ที่ 1 และ 5 ของเดือน มาพบกับ
ปัญหา
วิจัย
ของ
วิทยาลัยและสถาบันต่างๆในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ดิน เกิดขึ้นจากลักษณะของดิน ลักษณะของดิน
เจาะลึกข้อมูลเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล
แต่เป็นผล จากลักษณะและประวัติทางด้าน
กับสถาบันวิจัยทรัพยากรทางน้ำ
ธรณีวิทยา
อาทิตย์ที่ 3 รอบรู้เรื่องเครื่องมือวิจัย จากศูนย์เครื่องมือวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
แต่ ที่เห็นนี่นะครับ
อาทิตย์ที่ 4 มีความเคลื่อนไหวรอบโลก
แต่ตามที่ลูกศร cursor
กับเครือข่ายจุฬานานาชาติ
กวาดนี่นะครับ
ติดตามรายการจุฬาปริทัศน์ได้ทุกๆวันอาทิตย์
ตรงนี้เป็น the old tidal flat คำว่า old เนี่ยนะครับ
11:30 น. ถึง 11:55 น. แล้วองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป
มันไม่กี่พันปีเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับ ตรงนี้เป็น old tidal flat มานี่เป็น
ครบครันทุกความรู้เฟื่องฟูสติ
young
ปัญญา
tidal flat
ด้วยสารคดีที่ผ่านการสร้างสรรค์พร้อมเสิร์ฟให้คุณถึงบ้าน
เพื่อจะเกิดขึ้น เสร็จแล้ว ตรงแถวนี้ เป็น
9:55 น.
floodplain ขึ้นไป
จิตวิทยาเพื่อคุณ
จากตรงชัยนาท
อาหารใจยามเช้าที่สร้างความเข้าใจในด้านจิตวิทยา
มายัง floodplain ส่วนตรงบริเวณนี้เป็น terrace อะไร
ตามด้วยอาหารสมองยามบ่าย
ท่านเห็นได้ทันทีเลยนะครับ
ในเวลา 13:15 น.
ว่า
รายการวิทยาศาสตร์การกีฬา
ตั้งแต่ floodplain แถวบริเวณชัยนาท
3 นาทีสารคดีที่เติมความแข็งแรงให้ทั้งสมอง
ลงมา ถึง
และร่างกายด้วยความรู้ทางด้านกีฬา
tidal flat แต่ นี้นะครับ
มาเติมความรู้ให้อิ่มด้วยสารคดีจากสถานีวิทยุจุฬา
รูปนี้ มันซ้ำ กับ ที่เกิดน้ำท่วมในปี 53
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับผมอาจารย์พันตรีดรราเชนมีศรี
ปี 54 54 ขออนุญาตนะครับปี53 นะเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์อย่างจะเล่าให้ฟัง
จากภาควิชาหลักสูตรการสอนและเทคโนโลยีการศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ปี 54 ครับผมครับ ฮะ
ผมมีรายการที่น่าสนใจจะมาแนะนำให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟัง
ทีนี้ ที่อาจารย์ธีรวัฒน์
นั่นก็คือรายการภาษาอังกฤษครอบจักรวาล
ได้ แสดงให้ดูนะครับ
The Global English ซึ่งความพิเศษของรายการนี้จะเน้นเกี่ยวกับการสื่อสารข้ามวัฒนธรรม
ว่าการตกตะกอน ของดินประเภทต่างๆมันขึ้นอยู่กับ
และรูปแบบต่างๆ
gradient
ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ
ถ้า gradient มาก มันก็เป็นกรวดทราย
และที่สำคัญท่านจะได้ฝึก
ถ้า gradient
การฟังแล้วก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วย
จะ ลาดน้อย
เพราะว่า
มันก็จะเป็น
จะใช้ทั้งสองภาษา
ดินเหนียว
คือทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ
ทีนี้
ถ้าท่านผู้ฟังมีเวลาว่างในช่วงวันอาทิตย์บ่ายโมงห้านาทีถึงบ่ายโมงครึ่ง
ปัจจัย สำคัญที่สุด อันหนึ่ง
ก็อย่าลืมหมุนคลื่นมาที่ 101.5 เมกะเฮิรตซ์สวัสดีครับ
ที่กำหนด ความลาดชัน และก็ดังนั้นจึงกำหนด ดินชั้นต่างๆนั่นก็คือระดับน้ำทะเลในประวัติ
ท่านผู้ฟังทำกิจกรรมอย่างนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ
ที่ผ่านมา Recent Holocene
ไม่รู้จะทำอะไรก็ดูหนัง
1,200 12,000 ปี
ไม่รู้จะทำอะไรก็
ครับผมแล้วก็
ฟังเพลง
อันนี้ไม่เป็นตาม to scale นะครับ
ไม่รู้จะทำอะไรก็
ส่วน Pleistocene นี่ก็
เล่น Facebook
2.6 ล้านปี
ลองเปลี่ยนมาเป็น
เรื่องที่เวลานี้เราพูดกัน
ไม่รู้จะทำอะไรก็
คือเรื่อง
คิดประดิษฐ์สิ่งของช่วยผู้ประสบภัยพิบัติ
ระดับน้ำทะเลขึ้นลงขึ้นลง มัน
ไม่รู้จะทำอะไรก็
เป็น ไป ในอดีต
เป็นอาสาสมัครเพื่อสังคม
มันเป็นไปโดยธรรมชาติแต่ว่าในปัจจุบันนี้มีหลักฐานที่ไม่น่าจะถกเถียงกัน
เพราะมนุษย์เกิดมาเพื่อเรียนรู้ว่า
ต่อไปได้อีกแล้วถ้าไม่
จะทำอะไรได้บ้าง
ดื้อรั้น นะครับว่า
เพื่อช่วยเหลือสิ่งต่างๆรอบตัวเรา
มันเกิดขึ้นจากมนุษย์ทำ ครับ
รายการวิทยา 3 นาที
แต่ ในอดีตมันก็มีภูเขาไฟมีอะไร
สนับสนุนแนวคิดนี้ โดยการนำเสนอตัวช่วยสำหรับจัดการ
ตามเรื่องตามราวนะครับ เห็นได้ว่าในอดีตเนี่ย
ในแบบ
น้ำทะเลเคย
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ขึ้น สูงขึ้นไปเป็น
ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา
ร้อยร้อยเมตร แล้วก็ลดต่ำลงมาเป็น100 เมตรเช่นเดียวกัน
เป็นต้นไป
เมื่อ น้ำทะเล ลดต่ำลง ระบบ ของแม่น้ำโบราณ ในกรณีเราจะพูดกันถึง
ที่นี่
ระบบของแม่น้ำ
สถานีวิทยุจุฬา
ท่าจีนเจ้าพระยา
สถานีวิทยุสถาบันการศึกษา
บางปะกงในปัจจุบัน
ด้านการเสริมสร้างสุขภาวะทางการสื่อสาร
มัน ลาดชัน พอมันลาดชันปุ๊บ ชั้นดินที่ตกตะกอน
อย่างมีคุณธรรม
ก็จะเป็นพวกชั้นดินหยาบพวกกรวดทราย
จริยธรรม และรสนิยมที่ดี หากพบปัญหาในการรับฟัง
พอน้ำทะเลสูงขึ้น
กรุณาส่งความคิดเห็นที่
gradient ของแม่น้ำโบราณ
email address
มันก็แฟลต
curadio@chula.ac.th
ยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นชั้นดินที่ตกตะกอนจึงเป็นชั้นดิน ละเอียดประเภทแบบ clay ต่อนี่ครับ
สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ถ้าจะเห็น ตรงนี้เป็น
เสนอ
ข้างบนเป็น พวกดินเหนียว ตามลงมาด้วยชั้นน้ำกรุงเทพ ซึ่งทางด้านของ คนที่ทำงานทางด้าน ฐานรากเรียกว่า
รับฟังข่าว เวลา 11 นาฬิกาค่ะ
first sand second sand
คณะอนุกรรมการข้าวพิจิตรมีมติเปิดจุดรับจำนำข้าวเปลือกเพิ่ม
ตามมาด้วย ชั้นน้ำพระประแดง
33 แห่ง
แล้วก็เสร็จแล้วก็
คณะอนุกรรมการข้าวระดับจังหวัดพิจิตรร่วมหารือผลสรุปและติดตามปัญหาโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปี 2555 และ
ชั้นน้ำนครหลวง มานี่ ชั้นน้ำนนทบุรี ถ้าจะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะอย่างหนึ่งก็คือว่า
2556 หลังจากพบว่า
มันเป็น
มีปริมาณข้าวเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 500,000 ตัน
ตี การแบ่งชั้น ในแนวราบ
ทำให้เกรงว่าจะเกินความสามารถในการจัดเก็บ
แล้วก็ ชั้นน้ำนั้น
จึงมีมติให้เปิดจุดรับจำนำข้าวเปลือกเพิ่มจาก 28 แห่งเป็น 33 แห่ง
ก็คือ ชั้นกรวดทราย
และจัดเตรียมโกดังกลางสำหรับเก็บข้าวสารแปรรูป
แล้ว ก็ ถูกคั่น ด้วย
เช่นเดียวกับจังหวัดพิษณุโลก
ชั้นดินเหนียว มันสลับกันไปมาเรื่อยๆ
เตรียมให้องค์การคลังสินค้าและองค์การตลาดเพื่อการเกษตร
พวกที่เป็น ชั้น กรวดทรายเป็นชั้นเก็บน้ำ aquifer ที่เป็นดินเหนียวเป็นชั้นกั้นน้ำก็คือ aquitard
เร่งระบายข้าวจากโกดังกลางเพื่อแก้ปัญหาข้าวล้นโกดัง เพราะที่ผ่านมาต้องนำข้าวไปฝากไว้ในโกดังจังหวัดใกล้เคียง
นะครับ
นอกจากนี้ยังได้สั่งปิดจุดรับจำนำข้าวนอกพื้นที่
ทีนี้
12 จุด เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายหลังจากพบว่า
นี่ครับ อันนี้เป็นรูป
มีเกษตรกรนำข้าวเปลือกไปเข้าร่วมโครงการลดลงพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพิ่มความเข้มงวดป้องกันการสวมสิทธิ์
เมื่อกี้นี้ มองเห็นลงไปประมาณ 200 เมตรคราวนี้ มองลงไปประมาณสัก 80 เมตรนะครับดินเหนียวนี่อะไรก็แล้วแต่
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศพื้นที่ภัยหนาว 13 จังหวัดภัยแล้ง
ทีนี้
26 จังหวัด
คือว่า
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานสถานการณ์สาธารณภัยประจำวันที่
เมื่อ น้ำทะเลเปลี่ยนจาก
26 มกราคม ว่าจังหวัดที่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินภัยหนาวมี 13 จังหวัด
ราบ นะครับเป็นชัน นั่นคือเปลี่ยนจาก
ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ อุตรดิตถ์
ตี
แม่ฮ่องสอนเชียงรายเลย
clay deposit
แพร่น่านลำพูน
ไปเป็นพวก
หนองบัวลำพูมุกดาหาร
deposit ของกรวดทราย
ตากลำปาง
ยังมีอยู่อันนึง
และจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็คือพอมันชันขึ้นเนี่ย
ปัจจุบันยังคงเหลือพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินฝนทิ้งช่วง
กรวดทราย มันอาจจะ
26 จังหวัด
เซาะ
ส่วนสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ
แซะ เข้ามา ในชั้นดินเหนียว
มีปริมาตรน้ำในอ่างทั้งหมดกว่า
นี่คือเหตุที่ว่าทำไมในกรุงเทพ
46,000 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น66% ของความจุอ่างทั้งหมด
เรา ในชั้นดินเหนียวจะเจอทรายในชั้นทรายจะเจอดินเหนียว
ปิดท้ายที่ต่างประเทศค่ะชาวอียิปต์ประท้วง
นี่นะครับชั้นทรายจะเจอดินเหนียว
เรียกร้องประธานาธิบดีให้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีปัญหาขัดแย้ง
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้
ตำรวจปราบจราจรในอียิปต์ปะทะกับผู้ประท้วงในกรุงไคโรของอียิปต์
คือ จะ ว่า
โดยตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่ฝูงชนที่ชุมนุมใกล้อาคารรัฐสภา
ได้ อะไร ที่ทำให้เกิด
หลังจากผู้ประท้วง พยายามที่จะผ่านแนวกั้น
young marine clay
ส่วนที่จัตุรัสทารีที่อยู่ใกล้เคียงกัน
แล้วก็ที่เรียกว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งออกไป
the tidal flat นั้นมันเป็นอย่างไร
ชุมนุมในวาระครบรอบ 2 ปีของการประท้ว
ขอให้ซูมเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ไล่นายฮอสนีมูบารัก อดีตประธานาธิบดีอียิปต์ที่ครองอำนาจมายาวนานจากตำแหน่ง
คือ ในระหว่างประมาณสัก 7-8 พันปีจนกระทั่งถึง
ผู้ชุมนุมจึงใช้โอกาสนี้ในการแสดงพลังความแข็งแกร่งเพื่อกดดันให้นายโมฮัมเหม็ดมอร์ซี
3,000 ปีที่แล้ว นั่นก็คือว่า แต่น้ำมันสูง
ประธานาธิบดีคนปัจจุบันแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีความขัดแย้ง
จากระดับน้ำทะเลในปัจจุบันนี้
ซึ่งร่างขึ้นมาโดยกลุ่มพันธมิตรอิสลามของนายมอร์ซี
ศูนย์ นี่คือในปัจจุบันนี้ ส่วนนี้
รวมทั้งเรียกร้องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
คือแต่ระดับน้ำทะเลที่สูงกว่า
และความเป็นอิสระของศาลยุติธรรมด้วย
แต่ระดับน้ำทะเลในปัจจุบัน จะเห็นได้ว่า
ทั้งหมดคือข่าวในช่วงนี้ภาวินัยโตตะเคียน
ประมาณสัก
อ่าน
3,000 ปี
ฟังข่าวจากทางสถานีวิทยุจุฬาได้ใหม่
มันก็ยังคง สูงกว่า อยู่
ชั่วโมงหน้า
ครับ แต่นี่ครับ แต่ อันนี้ประมาณเมื่อสัก 2-3 พันถึง 1,000 ปีที่แล้ว
มา
ครับ
เข้มแห่งวิทยุจุฬาทำอะไร
จะเห็น แต่ กรุงเทพ ไปถึงชัยนาท นะครับอยุธยา แล้วก็เมืองรอบนอกแต่สมัยทวารวดีพวกนครปฐมอะไรเหล่านี้นะครับทีนี้เรามาดูว่าพอ นี่ครับ คือน้ำทะเลเนี่ย มันขึ้นไปได้จนกระทั่งถึง สิงห์บุรี ครับตรงนี้ท่านเห็นได้เลยว่ารูปร่างหน้าตามันเนี่ยเหมือนกับ tidal flat เมื่อกี้นี้ที่เล่าให้ฟัง tidal แต่ก็คือน้ำทะเลมันขึ้นลงขึ้นลงนี่ครับมันเมื่อไม่กี่พันปีมานี้เองตรงแถวบริเวณจนกระทั่งถึงประมาณสัก 1,000-2,000 ปีที่แล้วตรงแถวบริเวณนี้ยังเป็นที่ที่น้ำทะเลมันขึ้นลงขึ้นลงเป็น tidal นะครับตรงบริเวณนี้แหละครับที่เป็นที่
ลงทะเบียนแล้ววันนี้ฟรีที่ www.curadio.chula.ac.th
ตกตะกอนเป็น young marine clay soft compressible clay ที่เป็นปัญหาอยู่ใน
สรุปเข้มครั้งที่ 9เรายังคงยืนหยัดจัดห้องติวฟรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรั้วจุฬาเพื่อความฝันของคุณ
ขณะนี้นะครับ ครับ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี กยศ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา บางจากผู้นำพลังงานทดแทน โตโยต้า
นี่ครับ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด MK
ครับ
ความสุขความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด
ผมขออนุญาตมาถึง แต่
วิเคราะห์ วิจัยวิจารณ์วิพากษ์กับรัฐศาสตร์สู่สังคม
เรื่องของ อัตรา การสูบน้ำ
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรัฐศาสตร์สู่สังคมนะครับ
ครับ คือว่า
ซึ่งออกอากาศในทุกวันเสาร์เวลา
การสูบน้ำเนี่ย
11 นาฬิกาถึง 12นาฬิกาโดยประมาณครับ
การสูบน้ำบาดาล
วันนี้ผมจักรกฤษสังคมณีรับทำหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นเคยนะครับ
มันขึ้นอยู่กับ ว่า ถ้าคุณ เริ่มต้นว่าคุณมีความต้องการใช้น้ำ
บรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้กำลังใกล้เข้ามาเต็มทีนะครับเราคิดว่าผู้ฟังหลายท่านที่รับฟังรายการรัฐศาสตร์สู่สังคมของเราคงจะ
ตีน้ำมาจากไหน มันก็มาจากน้ำประปาแล้วก็ น้ำบาดาล กรณีที่หนึ่ง คุณไม่มีน้ำประปาเลย
เริ่มจะตื่นตัวนะครับกับนโยบายเรื่องของการพัฒนาเมืองนะฮะเรื่องของ
ยังไงก็ต้องใช้น้ำบาดาล พอ มี น้ำประปาและน้ำบาดาลตอนนี้คุณเลือกนะครับ
ว่าแต่ละคนเนี่ยมีนโยบายยังไงนะครับแล้วก็เมืองของเราจะพัฒนาไปได้ไกลขนาดไหนนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งในครั้งนี้
คุณต้องเลือกทางเศรษฐกิจ ว่าอันไหน ที่มันเอื้อ ต่อเศรษฐกิจของคุณ มากกว่า
วันนี้เราก็มีโอกาสดีที่จะได้
แต่ว่า พอ
ชวนนิสิตของเรานะครับซึ่งเป็นผู้ที่
เราต้องการที่จะ ควบคุม การใช้น้ำบาดาล
เรียนนะครับในวิชาการเมืองและนโยบายพัฒนาเมืองนะครับหรือว่าเป็น Urban Politics นะฮะ
มันต้อง สร้างค่าอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง มันจะมีผลต่อสมการด้านเศรษฐกิจของคุณ
ซึ่งอย่างที่ทราบแล้วว่าเราเคยพูดกันหลายครั้งนะครับว่า
นั่นก็คือ
การเรียนการสอนรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของ
ค่าน้ำบาดาล นะครับแล้วก็แต่คุณ
แค่ของ
ก็ต้องไปบวกลบคูณหารว่า
พรรคการเมืองเรื่องของรัฐธรรมนูญเรื่องของการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตนะครับของเราในหลาย
คุณจะใช้ อะไร
ๆ ด้านด้วยกันนะครับ
ทีนี้
ในวันนี้ก็เช่นเคยนะฮะเรื่องของเมืองนะฮะเรื่องของการจัดการเมืองเรื่องของนโยบายต่าง
การ สูบน้ำบาดาลเนี่ย มันย้ายมาเรื่อยๆ ผมเริ่มต้นศึกษา
ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเมือง แล้วก็ว่าผู้คน
นานมาแล้วตั้งแต่ก่อนตั้งประมาณ 2510 ตอนนั้น
หลากหลายที่อพยพเข้ามาทำงานในเมืองเนี่ยจะอยู่ร่วมกันอย่างไรนะครับ ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่รัฐศาสตร์ให้ความสนใจนะครับ
แต่ เจ้า การสูบน้ำบาดาลเนี่ย
ในภาควิชาการปกครองในระดับปริญญาตรีเราก็มีวิชาที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ
ที่มีผล อยู่แถวอำเภอ แต่พระนคร
คือวิชาการเมือง
ป้อมปราบ
และก็นโยบายพัฒนาเมืองนะครับซึ่งให้ความสนใจกับว่า
เป็นต้น ครับ แล้วต่อมา
เมืองนี่มันไม่ได้เป็นเรื่องในเชิงของสถาปัตยกรรม
จนถึงประมาณสัก 2520มันก็
หรือว่าการวางแผนผังเมืองเท่านั้นนะครับ แต่มันเกี่ยว
แต่ก็คือ
ข้องกับเรื่องของนโยบายเกี่ยวข้องกับเรื่องของอำนาจนะฮะเกี่ยวเรื่องกับ
ตามที่เรียนนะครับว่าการสูบน้ำบาดาลเนี่ย มันเกี่ยวพัน
ผู้คนต่างๆ ที่เข้ามา
กับ